สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านก่อบึงนะครับ
ครับนายไพฑูรย์ผสมพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก่อบึงครับ
ไป
ตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีโรงเรียนบ้านก่อบึงเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียนจำนวน37คนแล้วก็ บุคลากรเป็นข้าราชการครู2คน3กับผู้อำนวยการโรงเรียนและก็คุณครูอัตราจ้างอีก3คนได้เจ้าหน้าที่ธุรการ1คนนักการภารโรง1คน ก็คือเกี่ยวกับบุคลากร ไม่ครบชั้น ครูแต่ละคนอาจจะสอน หลายห้อง
อืม
งบประมาณ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กงบประมาณไม่เพียงพอ
อืม
เฉพาะค่าน้ำค่าไฟก็ ไป
ไม่พอแล้วแทบจะไม่พอเนาะ
ไม่พอแล้ว ไม่ ได้คุณภาพเท่าไหร่ก็อยู่กลางๆของเขตพื้นที่มีโรงเรียนอยู่200กว่าโรงแล้วก็
อืม
ทางโรงเรียนบ้านก่อบึงนี้ก็อยู่ประมาณ100หรือ100กว่าๆนี่ ขอความร่วมมืออะไรมาช่วยกันเต็มที่ ผู้ปกครองมาหมดเวลาประชุมเวลา
อืม
มีงานอย่างนี้เขาก็มาร่วม
ทำสวน
โดยเฉพาะสวนพริก
อ๋อสวนพริกเป็นพืชเศรษฐกิจที่นี่เนาะ
สวนพริกครับ เป็นพืช ที่มีความต้องการก็คือระบบน้ำโดยเจาะบาดาลแล้วก็ทำแบบโซลาร์เซลล์
เอาโซลาร์เซลล์มาช่วยระบบน้ำใช่ไหมครับ
ประปาหมู่บ้านก็ดีแต่มัน ไหล กระปิดกระปอยไม่เต็มที่ถ้ามีน้ำเมื่อไหร่สิ่งแวดล้อมจะดีขึ้นต้นไม้ก็จะเขียวที่มีต้นไม้โดยเฉพาะไม้ยางนานี่เวลาช่วงมันผลัดใบไม้เยอะมาก
เดี๋ยวนี้มีที่พื้นที่กี่ไร่ครับทั้งหมด
เยอะมาก ที่มีอยู่65ไร่
65 ไร่ใบไม้เยอะมากเลย
ใบไม้เยอะครับเยอะ
ถ้าหากเรามีระบบการทำปุ๋ยหมัก
ถ้ามีระบบทำปุ๋ยหมักมีอุปกรณ์สำหรับที่จะ จัดเก็บแล้วก็ทำปุ๋ยหมักเอาจุลินทรีย์มาย่อยสลายให้ง่ายๆเนี่ยก็คงจะ
อืมอืมอืม
คิดว่าจะทำได้ ดีเพื่อถ้าได้ก็จะเอามา ใช้ในโรงเรียนด้วยหรือถ้าเยอะมากก็ ช่วยชาวบ้าน
จำหน่ายให้หมู่บ้านชุมชนได้อีกโอ้
ชุมชน โดยเฉพาะชุมชนเป็นชุมชนที่ปลูกพริกปลูก
เป็นพืชเศรษฐกิจอยู่แล้ว
เป็นพืชเศรษฐกิจอยู่ครับ
โอ้
มีที่สืบค้นสำหรับนักเรียนโดยเฉพาะ
อืม อืมอืมอืม
อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
อืม
มีคอมพิวเตอร์สัก ไม่มากแต่ที่สำคัญอยากได้มือถือที่ ที่เพราะว่าโรงเรียนก็มี Wi-Fi อย่างนี้ก็สามารถที่จะให้เด็กได้ค้นจาก มือถือได้
แสดงว่านอกจากคอมพิวเตอร์แล้ว
อยากได้
อยากได้มือถือที่มันสามารถค้นคว้าสืบค้นด้วยตนเอง
มือถือที่สามารถที่จะสืบค้นด้วยตนเองเอาไว้แล้วก็มันคงจะไม่ได้ใช้งบประมาณมากเพราะว่า
คิดว่าอยากจะให้เด็กได้มีการสืบค้นจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็จากมือถือได้รวดเร็วกว่าเดิม
จากมือถือ รวดเร็ว
อันนี้ไอเดียน่าสนใจนะครับ
ครับผม ที่คิดไว้ สมุดดิจิตอลนะที่มันสามารถที่จะไปสืบค้นได้เพราะว่าถ้าห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไปเรียนเป็นห้องเป็นห้องนะแต่ถ้าตัวนี้เด็กว่างเวลาว่างอาจจะไปเข้าห้องสมุด
ดิจิทัล
ดิจิตอลได้
ค้นคว้าเลย
ค้นคว้าเลยแต่ถ้าไปเรียนคอมมันต้องมีครูมีอะไรก็ได้วิจิตา บวรนิรมานนะครับคอมพิวเตอร์แล้วก็ มือถือหรือแท็บเล็ต
สำหรับสืบค้นเนาะ
สำหรับสืบค้นอินเทอร์เน็ตก็มีอยู่ข้างใน
พร้อมแล้ว
พร้อม
โอเคจะได้อุปกรณ์เท่านั้นนะครับโอเค
เดี๋ยวนี้ เท่ากับหัวแม่มือแล้ว แต่ถ้าวันหยุดก็ จะเป็นภารโรง
พันลงหนึ่งคนอยู่นี่ใช่ไหม
ภารโรงหนึ่งคน
บริเวณไหนครับอยากจะเจาะน้ำ
ก็คิดว่าแถวนี้
จะเจาะน้ำแถวนี้นี่คือความต้องการของโรงเรียนขนาดเล็กที่จะช่วยส่งเสริมเยาวชนในชนบทของเราให้มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับขอบคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย